สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเล่นในแมตช์ที่ 3 นะครับ ในวันนี้เจอกับอิตาลีก็แพ้อิตาลีไป 3-1 เซตโดยเริ่มเกมมาในเซตแรกนะครับ ทีมสาวไทยของเราทำได้ดีเลยใน 8 แต้มแรก ทั้งบอลเสิร์ฟเกมรับเกมบุกช่วยกันเล่นได้ดีเลยทีเดียว แต่ด้วยความสูงของทีมยุโรปนะครับ ที่ทุกครั้งเมื่อเจอกับทีมสาวไทยของเราก็มักจะใช้ความได้เปรียบตรงจุดนี้เล่นงานทีมสาวไทยของเรานะครับ โดยทีมไทยก็แพ้ไปก่อน 19-25 ในเซตที่ 2 นะครับ ก็เล่นกันมาแบบสูสีกันตั้งแต่ต้นเซตเลยนะครับ โดยทีมสาวไทยของเราก็มีจังหวะได้ทำแต้มสวยๆหลายแต้มจากวิภาวีสีทองนะครับ ที่ตบบอลแบบฝังชนิดที่ว่าทีมอิตาลีหมดโอกาสรับกันไปเลยทีเดียว บวกกับเซตนี้ทีมสาวไทยของเราเล่นกันค่อนข้างเหนียวแน่นด้วยนะครับ จนผู้บรรยายภาษาอังกฤษเอ่ยปากชมว่าเล่นด้วยสปิริตที่ยอดเยี่ยมมากๆ และก็ต้องชมลูกเสิร์ฟของชัชชุออนด้วยนะครับ ในเซตนี้กระโดดเสิร์ฟได้แต้มและทำลายจังหวะบอลแรกของอิตาลีได้หลายครั้งเลยทีเดียว และบอลเร็วของเราก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ได้แต้มสวยๆคมๆมาจากหัตถยาและทัดดาวหลายแต้มเช่นกัน รวมถึงรูปแบบเกมของทีมสาวไทยของเรานะครับ ในเซตนี้มีการเล่นแบบผสมผสานมากยิ่งขึ้น ก็สร้างความลำบากให้ทีมชาติอิตาลีไม่น้อยเลยนะครับ และเมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายเซต2นะครับ ความแน่นอนความเหนียวตกอยู่ที่ฝั่งทีมสาวไทยของเรานะครับ ก็เอาชนะไป 25-21 ส่วนในเซตที่ 3 นะครับ แต้มก็ไม่ได้หนีกันมากคล้ายๆในเซตที่ 2 เลยนะครับ ในช่วงต้นเซต โดยทีมสาวไทยของเราก็เล่นได้ดีนะครับ ในเซตนี้ แม้ว่าจะพ่ายไป 22-25 แต่ก็มีบางช่วงนะครับ ผู้บรรยายภาษาอังกฤษเขาก็ได้ชมพรพันธ์เอาไว้ว่าเป็นตัวปั้นเกมให้กับทีมไทยได้ดีมากๆ และรวมถึงวิภาวีด้วยนะครับ ที่เล่นได้ดีมากๆเช่นกันในเซตนี้ และในเซตที่ 4 นะครับ ทีมสาวไทยของเราเปิดมาดีนำก่อน 3-0 แต่ก็โดนอิตาลีตามมาแซงกลับด้วยเกมบุกที่หนักหน่วงจริงๆของพวกเขานะครับ ทีมสาวไทยของเราก็เล่นกันเต็มที่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่สามารถต้านความหนักของทีมอิตาลีได้ทำให้แพ้ไปในเซตที่ 4 18-25 จบเกมทีมอิตาลีชนะทีมสาวไทยของเราไป 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 25-19 21-25 25-22 และ 25-18 ครับ สำหรับคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีในคลิปนี้นะครับ พวกเขาจะพูดคุยอะไรกันบ้างหลังจบแมตช์นี้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวอิตาลีคนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ยอดเยี่ยมมาก แต่ฉันสงสัยว่าทำไมซิลล่าไม่ถูกเปลี่ยนตัวบ้าง ฉันชอบซิลล่า ฉันชอบความเข้มแข็งของเธอ และกำลังใจของเธอ แต่ฉันคิดว่าเธอยังต้องพักบ้างระหว่างเกม โดยเฉพาะช่วงที่เธอถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า แล้วคุณจะเอาใครมาแทนเธอละเพื่อน ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์เองนะครับ เขามาตอบกลับอีกว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นปัญหาของมาซันติ และก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ มาตอบกลับเอาไว้เขาบอกว่า วันนี้เธอดูโมโหมากๆเลย คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ดีมาก แม้ว่าจะคว้าชัยชนะด้วยความเจ็บปวดที่เกินคาดก็ตาม พรุ่งนี้เราต้องชนะโคลัมเบีย และจากนั้นก็ทำการปรับปรุงทีมเพื่อการต้อนรับ ในการเจอกับสหรัฐอเมริกา เยอรมนี และโปแลนด์ ด้วยวิธีการเล่นที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ดีแล้วทำแต้มกันได้ดีเลย แต่อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าเราจำเป็นต้องปรับปรุงในด้านการรับและการป้องกัน ไม่เช่นนั้นมันจะค่อนข้างยาก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ไทยแลนด์ก็ทำได้ดีนะ 3-1 เซต คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ลุยเลยมาซันติ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า พวกเราจะติดตามชมผลงานในตอนจบ คอมเมนต์ชาวอิตาลีคนต่อมานะครับ คอมเมนต์สั้นๆเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยสาวๆ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ นี่คือทีมที่ฉันอยากจะเห็นคาแรคเตอร์และบุคลิกในสนาม เมื่อพบกับสหรัฐอเมริกา โปแลนด์และเยอรมนี ถ้าไม่ใช่ก็บอกลาโอลิมปิกไปได้เลย และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวอิตาลีคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่สามารถการันตีอะไรได้ เพราะในแมตช์ที่เหลืออยู่มันคือการตัดสิน และเป็นการแย่งชิงที่แท้จริง และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันหวังว่าในแมตช์ที่เหลืออยู่ เราจะประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นนะ ลุยเพื่อโอลิมปิกของพวกเราชาวอิตาลี คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า มันก็รู้สึกดีที่ทีมชนะได้ แต่ฉันไม่ค่อยจะประทับใจตัวผู้เล่นบางคนในแมตช์นี้ ถ้าไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ทีมอิตาลีน่าจะทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจมากกว่านี้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ นี่มันเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆ ขอแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ชนะ 3-1 เซต ก็ไม่ได้ดูแย่อะไรเลย เพราะทีมไทยเองก็เล่นได้ดีเช่นกัน แต่ฉันคาดหวังรูปแบบเกมของทีมอิตาลีที่ดีกว่านี้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ว้าว สาวๆของพวกเราทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ในแมตช์ที่เหลือเหล่านั้นมันคือคำตอบว่าเราจะคว้าตั๋วโอลิมปิกได้หรือไม่ คอมเมนต์ของชาวอิตาลีคนต่อมานะครับ มันเป็นแมตช์ที่สนุกอีกครั้ง ทีมสาวๆอิตาลีเล่นได้ดีแล้วกับชัยชนะในแมตช์นี้ ไปสู่โอลิมปิกกัน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ บอกว่าทำได้ดีมากๆ หวังว่าเราจะได้รับชัยชนะเพิ่มขึ้นในเกมที่เหลืออยู่ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ คอมเมนต์สั้นๆว่าทีมอิตาลีแข็งแกร่ง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เอาชนะทีมที่เหลือให้หมดเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ สู้ด้วยความกล้าหาญลุยเลยสาวๆ และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวอิตาลีคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผลลัพธ์อาจจะรู้สึกไม่พิเศษเท่ากับอีก 2 แมตช์ที่ต้องเจอกับสหรัฐอเมริกาและโปแลนด์ นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอิตาลีเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราพ่ายกับทีมชาติอิตาลี 3-1 เซต ในศึกคัดเลือกโอลิมปิกปารีส 2024 เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ